ขณะนี้รถไฟฟ้าสายสีเหลืองใครไปขึ้นเป็นยังไงบ้าง เขาล้นเวลาแล้วนะ
วันนี้ 15 นาทีนะคะ ทุกๆ 15 นาทีค่ะ
อ้าว รถไฟฟ้าเป็นยังไง สายสีเหลืองนะ ส่วนสายสีชมพูเมื่อวานนี้ท่านรัฐมนตรีก็บอกกับเราก็ไปแถลงก็ตรงกันนั่นแหละ
ค่ะ
ว่าเป็นประเด็นเกี่ยวกับกรณีของ รถเครน
ไป
ไปกระทบกับไอ้ราง
กระแทก ค่ะ
เพราะรางมันมีรอย
ใช่ใช่คือท่านบอกว่ามันเกิดจากการดึงชีทพายอะค่ะ แล้วใช้เครนเนี่ยยกขึ้นมามันเป็นอุบัติเหตุ
แล้วฟังดูล่าสุดเห็นบอกว่าประมาณสิ้นเดือนนะถึงจะซ่อมเสร็จเนี่ย
ใช่ค่ะ เวลาซ่อมคือ 21 วัน มันซ่อมได้คืนละประมาณ 200 เมตร ท่านบอกระยะทางทั้งหมดมันคือ 4.2 กิโล ก็คือ 4,200 เมตร ใช่ไหมคะ ซ่อมได้คืนละ 200 เมตร ก็เท่ากับว่าจะเสร็จสมบูรณ์เนี่ย น่าจะภายในสิ้นเดือนมกรา
แต่มัน4สถานีที่เหลือข้างเดียว
ใช่ใช่ค่ะที่เหลือก็ใช้งานปกติวิ่งทั้งหมด
ใช่ไหม
26 สถานีจาก 30 สถานี
เอาระวังนี้อย่ามีอะไรอีกนะ
ท่านยังพูดเองเลย ท่านบอกตั้งแต่ปีใหม่ทำไมมังกรดุจัง
ใครพูด
<laughs> คุณสุริยะ ช่วงท้ายเมื่อวานน่ะท่านพูดว่าตั้งแต่ปีใหม่ทำไมมังกรดุจัง และท่านก็พูดไปถึงเรื่องญี่ปุ่นด้วยอะค่ะ ที่เกิดเหตุด้านการบิน ท่านบอกว่าท่านสั่งการให้เจ้าหน้าที่อากาศโยธินของเราอะไปศึกษานะ ไปขอข้อมูลเบื้องต้นมาจากญี่ปุ่น เพื่อป้องกันไม่ให้มันเกิดกับประเทศไทย
โอ้ยถ้าญี่ปุ่นยังเกิดใช่ไหม
ค่ะ
มันชัดเจนว่ามันสื่อสารผิดพลาดแน่นอน
ใช
แต่
่
แล้วแต่ใครจะอ้างว่ายังไงตอนนี้ ไอ้เครื่องบินเฉี่ยวกันเนี่ย
ค่ะ
ท่านผู้ชมเครื่องบินยามฝั่งจะขึ้นใช่ไหม
ใช่
เครื่องบินเจแปนอะไรเครื่องบินโดยสารลง
ลง
แล้วหอบังคับการบินก็ยืนยันว่า ให้เครื่องบินยามฝั่ง
รอก่อน
รอ แต่ทางฝั่งหน่วยยามฝั่งบอกให้ขึ้น
บอกว่าเคลียร์แล้วให้ take off ได้
นั่น
ค่ะ
มันขัดกันอยู่ตรงนั้นแต่อันนั้นเป็น ลักษณะเกี่ยวกับ มันต้องมีคนผิดอ่ะ
อืม
หรือคาดเคลื่อนตรงไหน
อืม
แต่บ้านเราเอ๊ะมันมีคนผิดไหม ไม่ใช่ไหม มันเกิดขึ้นได้ใช่ไหม อาจจะผมแปลกใจจริงๆนะท่านรัฐมนตรีสุรพงษ์ปิยโชติรัฐมนตรีช่วยคมนาคม ถ้ามันเป็นเครน มันก็ต้องมีภาพวงจรปิดต้องหามาให้ได้นะ
อืม
ที่บอกว่าไปกระแทกถึงขนาดรางถลอก
หรือถามคนขับรถเครนได้ไหมคะ
มันจะต้องหาสาเหตุให้ 100%
อืม
ส่วนไอ้ล้อเนี่ยน่ากลัวกว่าเพราะอะไรรู้ไหม
ค่ะ
เพราะว่า มันถึงจะไม่ใช่ล้อหลักเป็นล้อประคอง เราไม่ได้ห่วงว่ารถไฟฟ้าสายสีเหลืองแม่แก๊กควยของพี่เนี่ยจะวิ่งต่อไปไม่ได้ พี่ห่วงแต่เฉพาะว่ามันจะหล่นลงมาโดนหัวใคร
ข้างล่างอ่ะเขากลัวกว่าข้างบนค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
ไอ้นี่แหละท่านผู้ชม
คนที่อยู่ข้างล่างอ่ะเขากลัวกว่าค่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้ล้อเนี่ยทั้งรถสั่งหยุดใช้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ คือเหมือนจะไปพอล้อนี้มันมี defect ใช่ไหมคะ ก็จะไปสืบย้อนเลยว่ามัน number อะไรจากล็อตไหน ก็เอามาตรวจทั้งหมดเลยว่ามันมีอันไหนที่ defect อีกบ้าง
ไล่ที่วิ่งอยู่อ่ะ
ท่านบอก all check 100% ที่เอาออกมาวิ่ง ใน1ขบวนมันจะมี4ล้อนะคะวันนั้นที่หลุดลงมาล้อหนึ่งอ่ะอีก3ล้อมันก็เลยยังไปกันต่อได้ ค่ะ
คือ มันคงไม่ถึงขนาดนั้นใช่ไหม
<laughs>
เราจะติดตะข่ายไว้ใต้รางไหม
อ๋อเผื่ออะไรร่วงลงมา
ไอ้ที่รับ
ที่มันรับน้ำหนักได้ด้วย <laughs>
พี่คิดเยอะไปไหม ท่านผู้ชม
แต่คนข้างล่างอ่ะเขากลัวกันไปหมดแล้วค่ะตอนนี้ วันดีคืนดีอะไรจะร่วงใบว่ามันดี
พี่คิดเยอะไปไหม
<laughs> แต่ว่าทัศนวิสัยจะดูเป็นไงคะไม่สวยทัศนียภาพ
อ้าว
<laughs> ประเทศไทย Thailand only Amazing Thailand
คือ มันก็คงไม่ได้เกิดง่ายหรอกมันเหมือนกับว่า ล้อรถยนต์เนี่ยเราคิดกันง่ายๆก็ได้
ล้อหลุดออกมา
มันอาจจะมีดีเฟกต์ในการผลิตแสนล้อ อาจจะมีล้อหนึ่งที่พลาด แต่บังเอิญรถยนต์มันวิ่งอยู่ข้างล่าง ไอ้นี่มันวิ่งอยู่ข้างบน
เนี่ยเขาก็บอกว่าแล้วถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์วิ่งแล้วล้อมันหลุดลงมาจากข้างบนนี่ ตายได้เลยนะล้อใหญ่ด้วย
คือมันเป็นปัญหาจริงๆที่ผมเห็นใจทางเอกชนเขาด้วยนะ
ค่ะ
บริษัทที่รับสัมปทานเนี่ยก็เข้าใจจริงๆนี่จู่ๆโดน
ค่ะ
ถามไถ่พยายามจะย้ำกับเรื่องบทลงโทษอะไรยังไงใช่ไหมแต่มันก็เป็นอุบัติเหตุนะไอ้หรือไม่ใช่
ค่ะ
คือติดตะข่ายไหม
กันของหล่น
ฮะตะข่ายแบบที่มันแข็งแรงอ่ะ
เนี่ย
ตะข่ายมัน
แล้วนี่ไงคุณผู้ชมแล้วตาข่ายจะหล่นมาไหมคะ
ฮะ
แต่บางท่านก็บอกว่าเอาแบบ BTS สายสีเขียวดีกว่าพวกโมโนเรล
มันสร้างไปแล้ว
แต่ท่านบอก
มันคือโมโนเรล ไม่ใช่ heavy rail
ใช่ ถ้า
BTS มันเป็นระบบ heavy
ค่ะ
อยู่บนรางแบบคนละแบบ ไอ้นี่มันเกิดขึ้นแล้วแล้วมันมีแล้ว น้องไบร์ทแล้วยังจะมีต่อนะ ไอ้สายอื่นๆที่เป็นสีส้มสีน้ำตาลต่างๆเนี่ย
ก็จะเป็นแบบนี้โมโนเรล
มันมีข้อดีก็คือลักษณะมันคล่องตัวกว่า เมื่อวานนี้อธิบายเนี่ยคุณสุรพงษ์ปิยโชติเนี่ยน้องไบร์ท
ค่ะ
คือนักข่าวก็ถามประเด็นนี้แหละประเทศนี้ไม่เหมาะกับไอ้โมโนเรลนี่หรือเปล่า
คือท่านก็บอกว่าก็เป็นคำถามที่ท่านก็ตั้งคำถามเหมือนกันนะคะเดี๋ยวคงต้องเอาข้อมูลกันแบบเชิงลึกตามกรอบเวลา1เดือนเดี๋ยวจะไปดูทั้งหมดเลยเรื่องอุณหภูมิแล้วก็ตั้งเป็นคำถามเอาไว้ก่อนตอนนี้ว่าตกลงมันเหมาะกับประเทศไทยไหมไอโมโนเรลเนี่ยถ้าเหมาะประเทศไทยเหมาะกับแบบไหนคือเบื้องต้นเนี่ยมีการตั้งสมมุติฐานเอาไว้ว่าที่จะต้องตรวจกันคือ1อุณหภูมิ มันดีไหมกับมันเข้าไหมมันเหมาะไหม2ความชื้น 3 ระยะเวลาในการวิ่งต่อเนื่อง ทั้งหมดนี้ท่านบอกมันต้องออกมาเป็นรายละเอียดทางวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และหลักวิศวกรรมศาสตร์ค่ะ
คุณสุริยะแทรกทันทีเลย
ไม่เชื่อเรื่องอุณหภูมิคุณสุริยะบอก เพราะมันต้องมีการทดสอบและศึกษาปัจจัยเกี่ยวกับอุณหภูมิมาก่อนแล้ว
ส่วนข้อดีเนี่ย
ข้อดีคือมัน
โมโนเรล
ระยะเลี้ยวสั้นค่ะ ระยะเลี้ยวของมันจะสั้นแล้วมันก็ไต่ความลาดชันได้ดีกว่า แต่ข้อเสียท่านบอกก็อย่างที่เห็นนี่แหละ <laughs> ก็อย่างที่เห็นนี่แหละ
เอานี่เห็นใจจริงๆแม่แก้ควยของพี่ จริงๆนะ เอาท่านผู้ชมเป็นยังไง ใครไปบอกเข้ามาสักนิดหนึ่ง ตกลงตอนนี้ฟรีไปก่อนวันนี้อีกวันหนึ่งนะ
วันนี้ฟรีค่ะ
แต่ฟังจากรัฐมนตรีเนี่ยบอกว่ายังไง จะฟรีไปถึงเมื่อไหร่
ค่ะ
เอ๊ะมีข่าวใช่ไหม่
นี
ฮะ
ไม่ได้บอกว่าฟรีไปถึงเมื่อไหร่
ช่วงนี้บริการฟรี
แต่ว่าไม่ได้บอกว่าถึงเมื่อไหร่ค่ะ แต่ช่วงนี้ให้บริการฟรี
ท่านผู้ชม มาว่ากันต่อไปนะฮะ
นี่ คุณผู้ชมบอกแล้วตะข่ายมันจะหล่นมาไหม <laughs> ตะข่ายนั่นแหละ
มีอยู่ท่านหนึ่งเขียนเข้ามาใช้ตะข่าย2 ชั้น
<laughs> ติดตะข่าย2ชั้น
ประเทศเราจะแปลกๆสักนิดหนึ่งนะ
<laughs>
เผื่อไม่อีกชั้นนึงมันคงไม่ขาดทีเดียว2 ชั้น
นี่ไงสีเขียวไม่มีปัญหาอะไรเลย
ก็มันเป็นคนละแบบ
อันนั้นมันเป็น heavy rail ค่ะ
นึกออกใช่ไหม เอามาต่อ ญี่ปุ่นก็มีโมโนเรลไม่เห็นมีปัญหา ก็ใช่สิ
มีบราซิลเมื่อ4 ปีที่แล้ว แล้วก็ล้อหลุดอย่างเงี้ยค่ะ
ล้อใช่ไหม
แล้วก็จีน2 ปีที่แล้ว แล้วก็มาประเทศไทย เราเป็นประเทศที่3ของโลกค่ะ ส่วนรางเนี่ยเราประเทศที่1 อันนี้ท่านรัฐมนตรีช่วยสุรพงษ์บอกนะ
First เลย
เราเป็นประเทศแรกของโลกเลยที่รางหลุดออกมา
เอาท่านผู้ชม ไหน ความเห็นหน่อยสิ ว่ากันต่อไปนะ